เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สตาร์ทรถบ่ติด ตอนนี้มาหน้าโรงเรียนบ้านโพนค้อ แวะมาทางนี้ก่อนนะ เมี่ยงปลาเผา ส้มตำลาบก้อย ป๊าด คือขายดีแท้ เหลือบ่กี่โต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมปิดร้าน สิไปหาใส่เบ็ด สิไปหาใส่เบ็ดก่อน โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ถ้าสิฮ้อจังซี่ไปใส่เบ็ดบ่หมานเด้ <laughs> แล้วพี่มีอีหยังครบหมดเลย พนักงานมาใหม่บ่นี่ บ่คุ้นหน้าหรือว่า <laughs> ขยัน ขยัน
ขยัน ต้องขยัน
ทำอะไร น้ำตก
น้ำตกหมูครับ
ว่าน้ำตกห้วยจันทน์
ว้าย ไกลโพดน้ำตกห้วยจันทน์ ไปบ่ฮอดครับ
เบิ่งวิธีกุ๊กเพิ่นปรุง แซ่บหลาย นั่น เห็นบ่ คุเลคุเลเข้ากันแล้ว โอ้ย โอ้ย หอม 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 โอ้ย เจ้าเฮ็ดซุมื้อเนาะ บ่ต้องอิหยังหลายเลย มาเด้อครับ ข้อยสิไปตึกแห ไปผู้เดียวนี่ <laughs> ทั้งตึกแห ถ้าบ่ได้เบ็ดก็สิตึกเอา <laughs> เด้อครับ ร้านอยู่แถวนี้แหละ แถวโพนค้อ ศรีสะเกษ กันทรลักษ์ ลูกค้าเพิ่นหลายแฮง ผู้ใดมาช้าบ่ทันเด้ เอ้า อันเจ้ไปไสล่ะ เจ้อาบน้ำ มาซื้อหยังเหรอ ลืมชื่อมันแล้ว เจ๊เตย โอ้ย ลืมชื่อ น้องเจ้าของ ลืมชื่อน้องเจ้าของ นะครับ พื้นที่เป็นตานั่งเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้นะครับ แถว เขาผ่านมา เขามากินอยู่นี่ตลอด โอ้ โต๊ะหลายแฮง อันนี้โปรโมทให้น้องสาว โอ้ย สุดยอดเลย บรรยากาศมื้อนี้ อากาศบ่ร้อนนะครับ ประมาณ 20 กว่า ตอนนี้น่ะประมาณ 28 องศานะครับ ยังเย็นๆ อยู่ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ